สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับม่อนซี่ช็อปนะคะ วันนี้จะมารีวิวกล้องแว่นตานะคะ รุ่น G055 นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะ ในกล่องนะคะ ก็จะมี ตัวกล้องนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแท่นชาร์จนะคะ ก็อันนี้จะเป็นสายชาร์จ เปิดมาอีกชั้นหนึ่งก็จะมี อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ จะมีให้2ขา อันนี้จะเป็น card reader นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนแหนบนะคะ เอาไว้สำหรับคีบ memory ออกมานะคะ ค่ะ กล้องตัวนี้ก็โอ้จะค่อนข้างเนียนมากเลยนะคะ จะเป็น เลนส์ซ่อนนะคะ อยู่ด้านใน เลนส์จะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงกลาง คือถ้าไม่สังเกตดีๆจริงๆเลยเนี่ย ก็จะไม่เห็นนะคะ คือแบบเนียนมาก สุดยอดมากเลย ค่ะ ถ้าพับขาด้านนี้นะคะ ด้านซ้าย อันนี้จะเป็นช่องใส่ memory ค่ะ จะมีช่องใส่ memory ความชัดของกล้องตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1080p นะคะ แล้วก็ แบต รองรับเมมได้สูงสุด 32 กิกนะคะ สามารถพกพานะคะ ถ่ายไปตามสถานที่ต่างๆได้เลยนะคะ แล้วก็หรือจะเก็บหลักฐาน การเซ็นสัญญา การประชุมอะไรต่างๆได้เลย คือฟังก์ชันครอบคลุมมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ถ้าเราจะใส่ memory นะคะ ให้พับขาลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เมมเข้าไปปึ๊บ ดันเข้าไปนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ตัวขาแบตเตอรี่นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ตรงๆ ดันเข้าไป ให้มันกึก ดันเข้าไปให้สุดนะคะ แบบนี้ นะคะ เวลาพับขาก็จะพับแบบนี้ โอเค อันนี้ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ ให้เราเอามือสัมผัส ด้านขาด้านนอกขาแว่นตรงนี้นะคะ ตำแหน่งจะอยู่ประมาณนี้ ตัวกล้องก็จะสั่นนะคะ ไฟด้านในจะติดเป็นสีเขียว กระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเริ่มอัดวิดีโอแล้ว เราก็ใส่ถ่ายได้เลยนะคะ เดินถ่ายได้เลย ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะหยุดอัดวิดีโอนะคะ ก็ให้สัมผัสค้างไว้อีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการหยุดอัดแล้วก็ปิดกล้องไปเลย ก็คือการใช้งานแบบง่ายมากๆเลยนะคะ แบบนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการชาร์จกันนะคะ ก็แบบนี้เลย เสียบ ขาทั้งสองข้างเข้าไปใน ตัวฐานนะคะ แล้วก็ต่อกับคอมหรือว่า power bank นะคะ ที่จ่ายไฟ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะคะ ไม่แนะนำให้ชาร์จไฟบ้านนะคะ เพราะว่ากล้องจะพังได้ เนี่ยค่ะ ไฟมันก็จะติดอย่างนี้ เราก็ปล่อยให้มันชาร์จทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงก็พอนะคะ จับเวลาชาร์จ 1 ชั่วโมงก็พอ ไม่แนะนำให้ชาร์จทิ้งไว้ค้างคืนอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแบตก็จะพังได้เหมือนกัน โอเค ค่ะ มันก็จะเด้งไฟล์ของ Memory ขึ้นมานะคะ ก็จะมี โฟลเดอร์ที่เป็น Time Set นะคะสำหรับตั้งค่าเวลาวันที่นะคะ ก็ถ้าเราจะตั้งวันที่อะค่ะ ในกล่องนะคะ จะมีคู่มือบอกอยู่วิธีการ เซตวันที่นะคะ ให้ใส่ปีเดือนวันชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีนะคะ แล้วก็ใส่ตัว y ตามหลังด้วย แล้วก็กดเซฟอันนี้เดี๋ยวจะมาลองทำเลยนะคะ นี่ปี 2021 นะคะ เดือน 6 วันที่ 6 นะคะ ก็ใส่เป็น 06 06 2010 นะคะ ตามด้วย ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้บ่าย 2นะคะ 14 นาฬิกา 10 นาทีนะคะ 00 วินาทีนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว y นะคะ เสร็จแล้วกด เซฟได้เลย โอเค พอเราเซฟแล้วนะคะ ก็ให้เอาเมมไปใส่ ใน ตัวกล้องนะคะ แล้วก็ลองบันทึกดูนะคะ ว่าวันที่จะเปลี่ยนไหม ค่ะอันนี้เราลองตั้งวันที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไฟล์ที่เราตั้งกัน ว่าวันที่จะเปลี่ยนไหม อันนี้เป็นไฟล์ 000 นี่คือยังไม่ได้ตั้งวันที่นะคะ อันนี้คือตั้งแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูไฟล์วิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอผ่านโปรแกรม VLC นะคะ นี่ ก็คือวันที่เปลี่ยนแล้วนะคะ วันที่ตรง โอเค เท่านี้นะคะ ง่ายมากๆเลยการใช้งาน ก็เดี๋ยวเราจะมีภาพวิดีโอนะคะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปได้เลยค่ะ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
จริงเลย อยากได้เลย
รูปเป็น เนียนอีกแล้ว